Yo, one two, one two, yeah, yeah. Yo, one two, yo. ผมทำแรปเป็นอาชีพไม่ใช่งานอดิเรก ยากที่จะปฏิเสธเวลาผมยังคงทำอยู่ทุกๆวันแรปที่ผมทำไม่ใช่งานอดิเรกและผมแรปจริงและก็แรปจังแรปกันแบบว่าก็จะหาตังค์สิ่งที่ผมขายและทุกๆวัน ผมขายผลงานให้กับผู้คนฟัง และที่ผมแรปกันตลอดใจผมไม่ค่อยฝ่อเพราะหนังปลาแซลมอนผมอร่อยอยู่ตลอดรับประกันว่ารสชาติในกระชอดที่ต้องลองเอาไปชิมรับประกันว่าโดนไปอีกสักดอก เพราะว่าตอนนี้ผมขาย ขายแล้วผมก็ไม่ปลอดเพราะว่าสิ่งที่ผมขายรับประกันเลยครับว่ามันไม่ใช่ละอ่อน ผมก็จะขายตั้งแต่เล็กมาจนโต ตอนนี้ตัวผมก็โคตรใหญ่โต แต่เวลาผมแรปเนี่ยผมแรปโคตร flow หนังปลาแซลมอนผมอร่อยทุกโชว์และทุกครั้งที่ผมได้ออกมาฟลิปมันทำให้ผมนั่งได้คิดเวลาทำอะไรสักอย่างไม่มืดมิดมันจะทำให้ผมมีอนาคตตอนที่ผมฟลิปเนี่ยเป็นหนังปลาแซลมอนที่รสชาติอร่อยมากฉูดฉาดแต่ก็รับประกันว่าอร่อยมากเป็นหนังปลาแซลมอนที่เหมือนของหายาก ก็เหมือนกับของหายากและขอบคุณมากก่อนที่ผมมาจากไปทานกับข้าวให้อร่อยชื่นใจ และขอบคุณมากก่อนที่ผมมาจากไปขอให้พี่ทุกคนมีความสุขตลอดไป ขอบคุณ
ครับ